สวัสดีค่ะทุกคน มาซื้อผลไม้ทุกคนดูส้มเลย น่าจะลูกละกิโลเลยนะ ส้มแบบนี้อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก ลูกหนึ่งนี่น่าจะหนึ่งกิโลเลยนะคะ ทุกคน คือแบบว่าลูกใหญ่มากๆ แล้วก็หวานอร่อยด้วยนะคะ ส้มแบบนี้นะ ส้มยี่ห้อนี้อร่อยแล้วก็หวานมากๆ คือแบบว่าลูกใหญ่มากทุกคน แล้วก็อันนี้เลมอนค่ะ อันนี้เป็นเลมอนเปลือกหนาๆนะคะ บางคนเขาชอบกินทั้งเปลือกเลยค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ เลมอนแบบนี้อร่อย อร่อยค่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้มะเขือ มะเขือยาว มะเขือยาวทุกคน ลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่ไหม อันนี้มะเขือยาว คือสวยมาก แล้วก็พริกหวานค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ทุกคน ราคาไม่แพงค่ะ มีหลายอย่างมากๆ นี่แบบอันนี้มะเขือ มะเขือลูกกลมๆทุกคน ลูกละกิโลค่ะ ลูกละกิโล ทุกคนดู ลูกละกิโล คือแบบว่ามันอร่อยมากๆเลยนะเนี่ย อันนี้บวบฝรั่งค่ะ บวบฝรั่งสีเขียว แล้วก็มีบวบฝรั่งอีกอย่าง ก็คือสุกีนี่นั่นแหละค่ะ แบบนี้เนาะ อันนี้แตงกวา แตงกวาบ้านเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีถั่วลันเตาทุกคน ถั่วลันเตา มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศก็มีหลายสายพันธุ์นะเนี่ย มะเขือเทศหลายสายพันธุ์ อันนี้มะเขือเทศสลัด ดู แล้วก็ยังมีมะเขือเทศแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศสวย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  แอปเปิลก็มีนะทุกคน นู่นนะ แอปเปิลจะเอาแบบไหน มีหลายอย่างนะ แอปเปิลนะคะ แอปเปิล อันนี้แอปเปิล มีหลายแบบค่ะ มีหลายแบบมาก แล้วมาดูอันนี้ทุกคน อันนี้ก็เป็นส้มเหมือนกันนะ อันนี้เป็นส้มแบบข้างในเป็นสีแดงๆค่ะทุกคน ข้างในเป็นสีแดงเนาะ เอาไปคั้นก็น่าจะอร่อย อันนี้เมล่อนค่ะ เมล่อนมันออกใหม่ๆ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะ อร่อยหรือเปล่าก็คือไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้ อันนี้แตงโม ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก แตงโมทุกคน แตงโม แตงโม อันนี้ฟักทองฝรั่ง เต็มจอเลย ฟักทองฝรั่งทุกคน ฟักทองฝรั่ง เดี๋ยวจะไปพาไปดูผักผลไม้อีกนะ อันนี้ผลไม้อลาเปเนสโปลา นี่ดอกฟักทอง ดอกสุกีนี่ก็มีนะทุกคน มีแล้วก็นี่ ช่วงนี้นะ ช่วงนี้สตรอเบอรี่นี่แบบว่าเยอะมากทุกคน เชอรี่ก็เริ่มออกแต่สีแบบนี้ยังไม่อร่อยหรอกค่ะ มันจะออกเปรี้ยวอมขมค่ะ มันจึงไม่อร่อยค่ะ ยังไม่อร่อยเชอรี่ตอนนี้ยังไม่อร่อย อันนี้ลูกพีชค่ะ พีชแบบนี้อร่อย ไอ้นู่นเห็นไหมคะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวแบบบ้านเราอะเนี่ย แต่แบบเป็นสั้นๆเนาะของเขาเป็นแบบนี้ ถั่วเป็นแบบนี้นะคะ เอามาดูอันนี้ อันนี้คือถั่วปากอ้าค่ะทุกคน ถั่วปากอ้า อันนี้ถั่วปากอ้า ถั่วปากอ้านะคะ อันนี้คือถั่วปากอ้าเนาะ นี่ค่อยสวยละ มันฝรั่งหัวใหญ่มาก ทุกคนดู มันฝรั่ง หัวใหญ่ไหมคะ หัวใหญ่มาก อันนี้ถ้าเราไปที่นี่เขาก็มีเมืองนอกเขาก็มีตลาดขายส่งผักแบบนี้นะคะ กลางคืนนี้เปิดมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเลยมั้ง ราคาส่งแบบว่าถูกมาก พวกนี้ราคาส่งถูกมาก เนี่ยที่ตลาด อันนี้คือไทม์ค่ะ ไทม์สมุนไพรค่ะ สมุนไพรเห็นไหมคะ สวยไหมคะ คือพริกหวานนี่แบบว่าลูกใหญ่มากทุกคน เห็นพริกหวานแล้ว ดูนะ ดูพริกหวานพริกหวาน คือลูกใหญ่มากทุกคน มะเขือ โอเค พารับชมผักผลไม้ของอิตาลีนะคะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ